นายสรศักดิ์ เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้าประจำปี 2563 พร้อมด้วยนายอดุลจันทรศักดิ์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณกรรมขออภัยครับสาขาวรรณศิลป์ปี 2551 ศาสตราจารย์รื่นฤทัยสัจพันธ์ปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยปี 2558 และกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้าร่วมแถลงผลการตัดสินวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าประจำปี 2563 โดยนายสรศักดิ์ เพียรเวชนะครับได้กล่าวว่าสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรโดยคณะกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้าปี 2563 ได้จัดประกวดวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าประจำปี 2563 ประเภทเรื่องสั้นและบทกวีเพื่อส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยโดยเปิดรับผลงานนะครับเข้าประกวดตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 ซึ่งปีนี้มีผลงานส่งเข้าประกวดทั้งสิ้นกว่า 1,214 ผลงานแบ่งเป็นประเภทเรื่องสั้นจำนวน 480 ผลงานและบทกวีจำนวน 734 ผลงานโดยแบ่งการพิจารณาตัดสินออกเป็น 3 รอบได้แก่รอบแรกโดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรองรอบที่ 2 โดยคณะอนุกรรมการคัดเลือกและรอบตัดสินรอบสุดท้ายโดยคณะกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้าครับ
เปิดรับผลงานสำนักงานได้เปิดรับผลงานมาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 ครับ มีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดทั้งสิ้น 1,214 ผลงานนะครับ แบ่งเป็นเรื่องสั้น 480 ผลงาน และแบ่งเป็นบทกวี 734 ผลงานครับ การตัดสินนะครับเราจะแบ่งออกเป็น 3 รอบนะครับ รอบแรกตัดสินโดยคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง รอบที่ 2 ตัดสินโดยคณะอนุกรรมการคัดเลือก รอบที่ 3 ตัดสินนะครับเป็นรอบสุดท้ายตัดสินโดยคณะกรรมการรางวัลพานแว่นฟ้าปี 63 ครับ
สำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทเรื่องสั้นก็คือผลงานเรื่องสิ่งที่รออยู่หลังเส้นชัยของนายวิโรจน์สุทธิศรีมาและรางวัลชนะเลิศประเภทบทกวีคือเรื่องแผนที่และเขี้ยวปลวกของนายเทิดไทยนามแทนโดยจะได้รับโล่รางวัลพานแว่นฟ้าและเกียรติบัตรของประธานรัฐสภาพร้อมด้วยเงินรางวัล 60,000 บาทนอกจากนี้ยังมีรางวัลรองชนะเลิศ 2 รางวัลทั้งประเภทเรื่องสั้นและบทกวีโดยได้รับโล่รางวัลพานแว่นฟ้าและเกียรติบัตรของประธานรัฐสภาเช่นเดียวกันพร้อมด้วยเงินรางวัลรางวัลละ 40,000 บาทและรางวัลชมเชย 10 รางวัลซึ่งจะได้รับเกียรติบัตรของประธานรัฐสภาพร้อมด้วยเงินรางวัลรางวัลละ 20,000 บาททางนี้คณะกรรมการจะจัดพิธีมอบรางวัลพานแว่นฟ้าประจำปี 2563 ในวันพฤหัสบดีที่ 17 กันยายนนี้เวลา 9:30 น.ถึง 16 น.ณ บริเวณห้องโถงชั้น 6 อาคารรัฐสภาครับ